สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับใครมานะครับผมใครมา ไปไป
ไหน
อันนั้นเพิ่นล้ม
ไป โอ
โอ้
้
เพิ่นแล่นแล้วเพิ่นละล้ม
โอ้มันเลยก็เคย
อ่านะครับปักหมุดแล้วนะครับปักบัญชีด้วยนะครับคนที่จะร่วมทำบุญนะครับ
โอ้โห สุดช็อกแอดมิน ล้มเนาะ
อยู่กับป้าวิวแล้วบัดนี้
วันนี้นะ
แอด
เด้อ
ครับเรา
มินน้อยเกิดอุบัติเหตุนะ
เรา
อ่
ครับเอฟ
จะร่วมกันนะครับต่อยอด
ซี
าแอบแหละ
เป็นกองสุดท้ายของกฐินของปีนี้นะครับ
พวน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 
อายอาย
เราจะ
ไม่อายหรอก
อายอาย
ไม่อายหรอก
ต้องเปิดแฟลชไหมพี่เอ็ม
กฐินปีนี้เราจะหมดกันแค่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวัดใดที่ยังไม่
ได้อยู่ได้อยู่ มิน
เอาให้
ได้ทอด
ใคร
ให้ให้
เราจะเป็นวัดวัน
นี่มิน
ให้ลุงเอ็มเป่าให้เลยลุงเอ็มเป่าให้หน่อยเพียงอ่ะ
สุดท้ายคือวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
โอ้มันลึกกุกกุย
นะครับเป็นปักหมดเลยครับปักหมดเลย
อ่ะเป่าเป่า อู้
จะทำบุญ้
โอ หายแล้วอันเนี้ย
ปิดเลย
หายแล้วเย่กันเย่กัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวสักครู่
เย่แล้ว
เย
นะครับเดี๋ยวลุงพลติดภารกิจแล้วนะครับไปสาย
้
นะครับเดี๋ยวรอพี่น้องเรานะครับใครที่ยังไม่ได้มา
มันอ่อนไปแล้วลูก
นะครับ
อ่ะลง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 
โอ้นะครับแอดมินล้มนะครับผมแอดมินเกิดอุบัติเหตุนะครับ
พ่อฟื้นไปไหนเนาะแม่ คำใส พ่อฟื้นไปไหน
ไปคุบหนูมาได้ใส่
คุบหนูคุบหนู
โอ
ไปไหน
้
โอ้โห
หายหายไปนะครับเป่าให้แล้วเมื่อกี้หายแล้ว
ไปไกลมากเลยนะครับ บ้านไหนอ่ะ
มาแขวนมาแขวน
โอ
เออช้อบโหนชอบโหน
ผมก็ตกใจนึกว่าบ้าน
ชอบโหน
เหมือนใน
กกอก
นับไอ้นับ
แม่ตังก็ชอบโหนเหมือน
อ๋
อืม
กัน
อเสร็จแล้ว
อืม
มิน
นะครับเสร็จแล้วได้ยินเสียงนะครับใครยังไม่
มิน
นู่นนู่นนู่น
ได้เข้ามานะครับใครยังไม่ได้มาช่วยกัน
โอ้เสืองามเลยปะเสื้อเมืองเลยเนี่ย
นะครับเป็น
เอ้
ผี
กำลัง
ย
ตาโขน
ใจกันนะครับช่วยกันมาเนาะทำบุญมาหาเงินเข้าวัดมาทำบุญร่วมกัน
ตะโขนพี่ตะโขน อืม
นะครับทำบุญร่วมกันตักบาตร
ไม่สนใจแล้ว
เออ
ร่วมขันนะครับให้เอฟซีที่อยู่ในช่องนะครับมาร่วมทำบุญกันเนาะ
เออ รถอะไรมาหนุ่น อ๋อรถรับส่ง
คนละบาทสองบาทต่อยอดได้นะครับบาทสองบาทก็ต่อ
ฮะ
เล่นกับลุงเต๋อเลย
ยอดได้นะครับ บาทเดียวนะครับมีแสนคนต่อยอดก็ได้แสนบาทนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนละสองบาทแสนคนก็ได้สองแสน
แอดมิ
นะครับ
น
ไม่ใช่น้อยๆนะนะครับคนไก่เสียงปิ้งต่อยอดมาแล้วครับ
เอ้ ย แล้วก็ล่มอีกแล้วก็ล่มอีก
นะครับเดี๋ยวดูก่อนเหมือนจะมีคนต่อยอดมา
แมวบุญเล่นกับแมวบุญไหม หันหน้ามาทางนี้สิลูก
บางบางเที่ยงนี่งัดลูกปัดเขานี่ เขาออก
อ้าวมีมาแล้วนะครับฝากต่อยอดนะครับ
ออกป่ะ
อันนี้
คือมึนน่ะ
แลนมาหาข่อยไหม
อันนี้โอนไปไหนโอ้โอนไปวัดกุฎคำ
คือมึนน่ะไอ้น้อย
ป้าวิวป้าวิวเอาออกให้หน่อยคิดว่าอะไรชี้จมูก
แล้วนะครับงานนี้นะครับเราไม่ได้ต่อยอดที่ต้นนี้นะครับแต่
เออ
โคโลอยู่ข้างในดิ
ก็อนุโมทนาสาธุด้วย
เออ
ได้
นะครับ
โห
ได้บีบออกอ่ะ
คุณกมลลักษณ์ นะครับคุณกมล
เมนเอาอะไรเข้าจมูก
ปักมาตรงนี้นะครับโอนเข้าบัญชีวัดเรียบร้อยนะวัดที่เก้านะครับอนุโมทนา
เมน
เอา
ไปละ
สาธุกับ
ลูกปัดเข้าจมูก
นะครับคุณกมลลักษณ์ด้วยนะครับ
ลูกปัด
ลูกปัด
อืม
แล้วก็คุณพุทธ
กลมๆอ่ะ
เอาไป
นะครับ
แต่ดีที่มันไม่ลึก
แล้ว
คุณพุทธฝากผมมานะครับฝากต่อยอดด้วยนะครับ
อืม ทำไงออก
ก็
เดี๋ยวต่อยอดให้นะครับ
บีบบีบ
บีบเอา
เดี๋ยวต่อยอดให้นะครับ
จมูกน้องแล้วก็ให้น้องสัก
นะครับขอบคุณ
อืม
มันก็เลยปุ๊บ
มากครับคุณพุทธนะครับหลายๆท่านนะ
เหมือนสั่งขี้มูกเลยเนาะ
แทน
นะครับ
อะไรนะคะ มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน นี่ครับเราอยู่ดูนี่ดูนี่ มินมินมิน
ไม่ใช่ทำบุญอย่างเดียวนะครับเขาซื้อของด้วย
มินมินดูกล้องดูกล้องหน่อยมิน มามาถ่ายรูปหน่อย โอ้แอดมินไม่ถ่ายด้วย เอฟ ซี
คุณพลดีนะครับต่อยอดให้พี่ด้วยนะดำเนินการให้นะครับต่อยอดทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ ผมขอ
เดี๋ยวเราไปต่อยอดนะครับผม
เดี๋ยวส่ง เดี๋ยวจะส่งไมค์ต่อให้ลุงนะครับลุง
ต่อยอดนะครับ
นะครับจะได้บอกบุญกับพี่น้องเรานะครับค่อยๆนะครับเราใช้เวลาสักนิดหนึ่งก็ได้เนาะวันนี้นะครับมากกว่าชั่วโมงนึงก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเราไปต่อยอดนะครับ
ช่วยกันต่อยอดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอก่อนเดี๋ยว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 โอ้โหจ่าเอ็มมาก่อนใครเลยนะครับจ่าเอ็มมาแล้วนะครับ เท่าไหร่เนี่ย
สามร้อยครับ
สามร้อยล้านเนี่ยนะโอ้โห นะครับเดี๋ยวสักครู่รอลุงก่อนรอลุงก่อนนะครับ
รอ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 
ครับ ก็
ด้วยอำนาจนะครับคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชเจ้านะครับ
โอ้เกิดลมเกิดลม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
เกิดลมแรงนะครับผมตอนนี้
พระพรหมเทวา
ลุงจับไม้ปุ๊บลมมาเลยนะครับผม
นะครับ ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์
ขนลุกเลยขนลุกเลยเอฟซี
ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ วันนี้นะครับ
ขนลุกเลย
เราก็จะ
ขนลุกเลย
มาร่วม แรงร่วมใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะ
นี่นะพี่น้องเรานะครับ
นำ กฐินสามัคคีนะครับเพื่อที่จะไปถวาย แด่วัดนะครับวัดกุดเรือคำซึ่งเป็นวัดประจำตำบลนะครับ ก็จะเป็นวัด ที่มี ระเบียบเป็นวัดใหญ่ นะครับก็จะมี พระเถระนะครับชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่นะครับ เราก็ไม่อยากจะไป นะครับก้าวล่วงหรือไประคายเคืองนะครับ เราก็เลยได้ รวมใจกันที่จะ มาต่อยอดนะครับณ ลานองค์พระปู่นะครับปาริจิตนาคราชนะครับแห่งนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเป็นสักขีพยานนะครับ ซึ่งซึ่ง ซึ่งกันและกันนะครับในการที่ เราทำบุญด้วยใจ นะครับไม่คิด หวังประโยชน์สิ่งใดนะครับกับการทำบุญในครั้งนี้นะครับ หวังแค่นะครับการทำบุญครั้งนี้นะครับจะส่งผลให้กับทุกท่านทุกคน นะครับได้มีพลานามัยนะครับที่สมบูรณ์แข็งแรง มี สุขภาพจิตนะครับ ที่ดี วันนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ ท่านได้ ร่วมปักต้นกันนะครับในตลอดระยะเวลา ที่เรานะครับทำการ ประกาศที่จะทำกฐินเก้าวัด ซึ่งวันที่ยี่สิบหก เป็นวันเดียวใช่ไหมพี่ วันเดียว วันที่ยี่สิบหกนะครับเราก็จะ นำต้นกันต้นนี้นะครับไปถวายให้แก่ พระคุณเจ้านะครับ ก็คือวัดกุดคำนะ เราก็จะใช้ต้นกัน ที่เราร่วมกันทำนี่แหละนะครับไปถวายหมดเลยทั้งต้นนี้เลย นะครับเราจะไม่เอากลับเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราทำเป็นนกยูงไปนะครับนกยูงไปแล้วก็นำวนกลับมาใช้ อันนี้เราจะยกให้ทางวัดไปใช้ ในกิจต่างๆได้นะครับเพราะต้นกันเนี่ย นอกจากที่เราไปทำไปถวายแล้วนะครับวัดยังสามารถที่จะ เอาให้กับกลุ่มชุมชนที่เขาไม่มีทุนในการทำ นะครับต้นกันเนี้ยใช้เงินทำทุกบาททุกสตางค์นะครับ ลวดที่เราเห็นเนี่ยลวดเลสที่ผมทำเนี่ยเป็นลวดเงินนะครับ อ่าเขาเรียกว่า เส้นหนึ่งประมาณแปดสิบบาทนะครับเนี่ย ที่เรามาตัดนะครับต้นท่ออะไรพวกนี้เราซื้อหมดนะครับใช้ทุนส่วนตัวทั้งหมดนะครับก็สาธุกับทุกท่านนะครับที่ ร่วมกันทำร้อยใบโพเงินโพทองนะ ไม่ว่าจะเป็น เสือพาไปพี่แอนนะครับแฟมิลี่ นะ แม่บุญถินนะครับเชิญจำปาดง แม่ฮันนี่ นาลุงพล นะแม่ดาแฟมิลี่ หรือแม้กระทั่งย่าอาชีนะครับที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ นะขนาดบอกให้มาไลฟ์สดนะครับก็ยังอยู่ที่ครัวหรอกง่วนอยู่แต่กับ
ไปต่อยอดนะลูก เอาไปให้ลุงพลนะ
กับข้าวสอง
เอาไปให้ลุงพล
สองกุมารนะ
เอาไปให้ลุงพล
ก็ทุกคนนะครับทุกคนนะครับเราเล่นนะครับทุกคนนะครับ ลุงวางกกอกนะครับตอนนี้มาอยู่จำปาดงนี้เป็นลุงวาง
น้องตองเด้อ
ลุงวางน้องตองเด้อ
ครับ
นะก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยอายายสมอนชาแนลนะครับ จะลาดแหล่ไม่ลาดแหล่นะครับเมื่อคืน นะเดินทางออกจากบ้านตีห้านะครับ หกโมงครึ่งเกือบทุ่มนะครับเพิ่งจะถึงสกลนคร เป็นการเดินทางที่ยาวนานสำหรับยายสมอนนะครับแต่ด้วยความตั้งใจในที่ยายสมอนอยากจะ เดินทางหลังจากไปส่งลูกสาวแสนสวยนะครับ ขึ้นเครื่องนะครับเดินทางกลับ นะครับ ภูมิลำเนาก็คือต่างประเทศที่ทำงานอยู่นะครับก็ขอให้ ลูกสาวยายสมอนนะครับที่เดินทางไปมีสุขภาพร่างกายแข็งได้ดูคลิปนะน่าจะดูคลิปลุงจิมเนาะ รู้ว่าแม่นกน้อยนะครับท่านไม่สบายนะครับเนื่องจากท่านมีอาการนะครับอาการ เส้นโลหิตเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันนะครับ ก็เรียกว่า ไปถึงมือหมอก็จะถึงมือหมอต้องไปถึงถึงสามโรงพยาบาลนะครับสามโรงพยาบาล อ่ะ อันนี้ช่องอะไรครับ
ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตค่ะ
อ่ะ ย่าคำใสลานปู่ปาริจิตกับพ่อฟูเดอร์นะครับต่อยอดกฐินนะครับ สามร้อยล้านบาทอาสาธุนะครับ
มามาช่วยกันติดด้วยแล้ว
อ่ะใครที่ปักเมื่อเช้าที่ลุงบอกวิธีการปัก
ใครว่างมา
ยาฮันนี่ กับแม่บุญถิ่นคนใดคนหนึ่งก็ได้มาช่วยปักพับ พับแล้วก็สอดเข้าไป นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันปลิวนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
ยาฮันนี่ลุงบอกแล้วเมื่อเช้านะครับสอนให้ทุกคนเป็นนะครับ แล้วก็ ท่านต่อไปนะครับ ช่อง MU NINE Channel นะครับหรือจ่า เอ็ม นะครับต่อยอดกฐินสามร้อยล้านบาทสาธุ
สาธุ
อ่ะนี่เราใส่ที่นี่นะ
ใส่ขันทองนะครับผม
นะครับ
เอายายนี่ปักเจ้าเลี้ยนการปักมา
นะ
รู้แล้ว
อันนี้ก็ แอปเตอร์นะครับแล้วก็แอปบิวนะครับนะแอดมินช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และช่องมนโอมนะครับ
วางวางกล้องไว้มามาช่วยกันต่อยอดเพราะมันมีเยอะนะครับ
ก็ต่อยอดกฐินอีกคนละ
ช่วยกันต่อ
หนึ่งร้อยล้านบาทเป็นสองร้อยล้านบาทอ่ะสาธุ
สาธุ
เอาเอาช่วยกันนะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่ไม่ไม่นั่นก็เอาแม็กมีไหมแม็ก
แม็กมาติดต่อแล้ว
แม็กติดลงไปเลยนะครับนะให้มันเต็มทุกใบก่อนนะครับ